สวัสดีค่ะ Phuthita in Sweden จ้า วันนี้ ช่อมาทำคลิปสั้นๆนะคะ คลิปให้กำลังใจตัวเอง <laughs> มาทำคลิปสั้นๆ คือคลิปให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆน้องๆป้าๆด้วยค่ะทุกคน คือเมื่อ 3 วันที่แล้วช่อได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งช่อเองก็เป็นเพื่อนกับพี่เขานะคะ พี่เขาก็บ่นน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยว่าทำ YouTube มา 4 เดือนแล้วทำไมถึงไม่มีคน sub เลย ไป sub ให้เขาแล้วทำไมเขาไม่ sub กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่ออยากจะมาให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจพี่เขาแล้วก็ให้กำลังใจคนที่จะทำ YouTube ด้วยนะคะ ที่จะเริ่มทำนะคะช่อเองก็กำลังใจก็ช่อก็ขอกำลังใจจากตัวเองด้วยเหมือนกัน <laughs> คือ ช่ออยากให้พี่เขาอะเปลี่ยนจาก ถ้าเกิดว่าพี่เขาดูนะคะ อยากให้เปลี่ยนจาก ช่อง YouTube สร้างรายได้ ช่องนี้นะคะ ช่อง YouTube อะสร้างรายได้มาเป็นช่อง YouTube เก็บความทรงจำดีๆ เก็บ memory ดีๆ เก็บความสุขดีๆ เก็บความ สุขให้เราดีกว่าค่ะ ด้วยความที่แบบว่าช่อน่ะเคยช่อก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะให้ผ่าน 1,000 คนเร็วๆ อยากให้ผ่าน 4,000 เร็วๆค่ะ เพราะว่าอยากจะมีรายได้ แต่จริงๆแล้วพอมาถึงจุดนี้นะคะ ช่อก็คิดว่า มันไม่ใช่ มันYouTube มันเป็นช่องของเรา มันที่เวลาเรามีความสุขแล้วเราเอามาแชร์ เราไม่สามารถบังคับให้เขามาชอบในสิ่งที่เราชอบได้นะคะ ฉะนั้นช่ออยากจะให้กำลังใจ ทั้งพี่เขา ทั้งคนอื่นๆที่กำลังจะทำแล้วก็รวมถึงตัวช่อด้วยนะคะช่อคิดเสมอว่า ช่อมีช่องก็เหมือนกับการที่ว่าช่อน่ะออกไป เที่ยวไปทำอะไรที่ช่อมีความสุขและช่อเอามาแชร์เอามาหยอดในกล่องความสุขของช่อนะคะ นั่นก็คือกล่องช่อง YouTube นี่แหละค่ะ <laughs> เวลาผ่านไปอย่างเงี้ยเราก็มาเปิดย้อนดูย้อนหลังนะคะว่า เนี่ยเราเมื่อเดือนที่แล้วนะ เรามีความสุขขนาดไหน เราไปกินอันเนี้ยอร่อยขนาดนี้เลยนะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ อยากจะไปถึงเป้าหมาย รวมถึงตัวช่อเองก็อยากจะไปถึงเป้าหมาย แต่ว่า เป้าหมายที่ดีคือการเดิน step by step ก็คือก้าวต่อก้าวนะคะก้าวต่อก้าวของเรานั่นก็คือก้าวแบบมั่นใจก้าวแบบว่ารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องไม่ล้ม นั่นก็คือ step by step ของช่อนะคะ อยากจะฝากถึงพี่คนนั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาดูคลิปนี้แล้วนะคะใครก็แล้วแต่ที่มาดูคลิปน้องช่อนะคะ ให้คิดว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก เราทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสักวันหนึ่งเป้าหมายตรงนั้นมันก็จะมาอยู่ตรงหน้าเราเองค่ะ ช่อฝากถึงทุกคนนะคะ ช่อให้กำลังใจทุกๆคน ฝากถึงทุกๆคน ขอให้สู้ไปด้วยกัน ขอให้สู้นะคะ อย่าท้อนะ ค่อยๆ ถ้าทำในสิ่งที่ตัวเองรักไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะจริงๆ
ค่ะ
ทำแล้วมันเหนื่อย ก็เหมือนกับพี่เขาที่แบบว่าทำมา4 เดือนแล้วทำไมไม่มีคน subscribe เพราะว่าหลายคนร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันเขาไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นหรือเราเขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เราชอบอยู่เพราะว่าเราชอบคนละแบบเนาะทุกคนงั้นน้องช่อขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะรวมถึงช่อด้วย <laughs> ช่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่จะทำช่อง YouTube อยากให้ทุกคนนะคะ ค่อยๆเดินค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแล้วความสุขจะอยู่กับเราค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ